สวัสดีครับมาพบกับช่องบ่าวนาพาเลาะอีกครั้งหนึ่งครับผม ตอนนี้มาฮอดมาถึงแล้วครับ ลานจอดรถครับผมเขื่อนอุบลรัตน์ครับผมมาฮอดแล้ว ครับ แต่ผมจะพาบ่าวนา พา ไปเที่ยวครับ ครั้งแรกครับผมครั้งแรกของบ่าวนาที่ได้มาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ครับผม เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับผมว่าจะมีอีหยังที่น่าชมนะครับ นี่ครับ แดดร้อนครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอย มาทยอยกลับแล้วครับ อุบลรัตน์ คนหลายครับ มื้อนี้มื้อที่ถ่ายทำนี่เป็นวันที่ 28 กรกฎาคมครับผมเป็นวันหยุด คนเลยเริ่มหลายเนี่ยครับ คนออกมาพักผ่อนมาเที่ยวครับผม ไปครับ ไปเบิ่งกัน วิวภูเขาธรรมชาติครับสวยงามครับ วันนี้มีไกด์นำทางมีคนขับรถให้ครับ อากาศบ่แดดแต่ว่าอบอ้าวครับ สงสัยมื้อแลงนี่ฝนใหญ่สิตก ผู้สาวหลายครับ ผู้สาวมาเที่ยวเขื่อน วังมัจฉา
จุดชมวิว
ชมวิวบรรยากาศครับ
ว่าน้ำลด
บรรยากาศดีครับ บ่าวสาวเพิ่นก็มา พากันมาพักผ่อน วันนี้เป็นวันหยุดราชการนำครับ ออกจากนี้เราไปไสต่อ
ไปบางแสน
บางแสน หานั่ง
นั่งแพ
ชิวๆ ติ
แม่น นั่งแพชิวบางแสน หานั่งกินเบียร์
ฝั่งทางนี้เป็นฝั่งของอิหยัง
หนองบัวลำภู
หนองบัวติ
ไปนี่กับโนนสัง โนนสังกับหนองบัวลำภู ขึ้นเมืองเลย
ครับผม พื้นที่เขตต่อเขตครับ
คนอยู่บ้านเราเพิ่นก็มานั่งชิลก่อน มีร้านกับข้าวอยู่นี่กิน สั่งร้านกับข้าวอยู่นี่ได้ ชิลๆ ก่อน
คลิปนี้บ่มีหยังครับ คลิปนี้มานั่งชมวิวเบิ่งบรรยากาศครับผม รับลมเย็นๆ ครับ เว้าเสียงดังบ่ได้ครับผม คนหลาย ย้านไปรบกวนผู้อยู่ข้างๆ เพิ่นครับ เฮ้ย มาทำอะไร เธอเป็นใคร โอ้ได้หมอนสักใบเนาะนอนเว้น
เออไปเที่ยวพุ่นนี่ ไป
<laughs> คือสะกอตา
หานั่งเล่นแพ
ไป ไป
อันนี้คือมาชมวิวบรรยากาศ
ไป ครับ โอ้สาวน้อยนั่งกินข้าว โอ้สาวน้อยนั่งกินข้าวตาแซ่บแท้เนาะ
อันนี้ก็จะเป็นเรือนรับรองในนี้ก็จะมีเรือนรับรองสามารถมา
ครับผม บรรยากาศสันเขื่อนครับสันเขื่อน
ทำแรลลี่ได้มาฝึกอบรมได้ มีร้านอาหาร
อันนี้อะไร ของบริจาค
อากาศหนาวมา แคมปิ้งได้ กางเต็นท์ได้
ครับ
บรรยากาศดี ยามมื้อเช้าแฮ่งบรรยากาศหมอกสดชื่นนะ คันเรามาสวยกว่าเรามาจัก6 โมงเช้านี่สดชื่นมาก
มันก็บ่ได้มีหยังเนาะส่วนมากก็มานั่งรับลมพักผ่อน
แม่น
กันธรรมดา
บรรยากาศปิกนิกอะนะ
เออ
ซื้อกับข้าวมาแล้วมานั่งปิกนิกกันแบบ
แม่น
ชิลๆอะนะ
แบบเอาไว้นั่งพักผ่อนธรรมดาครับมันบ่มีกิจกรรมอิหยังหลายครับ
เอามี
เป็นหม้องนั่งเออ
ยกเว้นว่าจะพาพวกมาอบรมหรือมาออกแคมปิงมาเป็นทริปอะเล่นได้
อา เออ
ตื่นเช้ามามาแล่นจ็อกกิ้งนำกันแล้วก็เล่นกิจกรรม
แม่นอยู่แม่น
ทำได้ไหม เหมือนเขื่อนจุฬาภรณ์ไม่ใช่
ส่วนมากคนที่มาเที่ยวเขาก็มา ชมบรรยากาศ
ครอบครัว เออบรรยากาศครอบครัว
มากิน
ปิกนิก
เขาเรียกว่าอิหยังอะมากินลมชมวิวเนาะ
เออประมาณนั้น อันนี้ก็อยู่ในเมืองสินะความหมาย
เออ
เรามันก็ออกมาก็บ่ได้ไกลแม่นบ่ล่ะบ่ได้ไกลออกจากตัวเมืองมาก
แม่นๆ
จริงๆถ้าขับตรงเข้าไปพุ่นก็ขึ้นถนนใหญ่ก็ขึ้นถนนมิตรภาพไปเลยก็ได้แต่เราออกมาทางหลัง
เออ
เป็นเส้นหลังเส้นทางหน้าตรงไฟแดงเลย แต่แดดสุดยอดมากเลย
ครับ
<laughs> ออกฮอดหนังเลย
ครับคลิปเขื่อนอุบลรัตน์ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับการติดตามนะครับผมถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวนาพาเลาะนำแหน่เด้อครับผม สวัสดีครับ